ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องของโควิดกันสักนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าหลายคนถามมานะบอกว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยติดโควิด เราเองต้องกักตัวไหม เราจะต้องไปตรวจเลยไหมหรือว่าต้องทำยังไง ติดตามกับคุณคิงพีรวัตรค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ดีเจมะตูมประกาศว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า แล้วก็เผยแพร่ไทม์ไลน์ออกมานะครับพบว่าได้เดินทางมาถ่ายรายการที่สตูดิโอ จี เอ็ม เอ็ม สอง โดยในวันนั้นคิงเองก็มาจัดรายการต่อในสตูดิโอเดียวกันกับดีเจมะตูมแต่คนละช่วงเวลาเอ๊ะแบบนี้เนี่ยคิงจะเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่าตัวเราเองจะเสี่ยงแค่ไหนหรือใกล้ชิดแค่ไหนถึงเสี่ยง แล้วจะต้องไปตรวจโควิด สิบเก้า ไหมต้องกักตัวหรือเปล่ากักตัวนานแค่ไหนหรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าไปตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า หรือว่าตรวจแบบสวอปเนี่ยมันเจ็บไหมวันนี้คิงมีคำตอบมาให้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับกรมควบคุมโรคได้เผยแพร่ข้อมูลบอกว่าสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงสูงผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำโดยผู้ที่เผชิญหน้าพูดคุยแต่ต้องตัวกันกับผู้ป่วยคือผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อและกักตัว สิบสี่ วันและตรวจหาเชื้อ สอง ครั้ง ส่วนผู้ที่เสี่ยงต่ำอันนี้ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องตรวจแต่ต้องเข้มงวดกับการใส่หน้ากากอนามัยและก็ล้างมือครับ และถ้าถามว่าเราจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เมื่อไหร่ไปฟังคุณหมออธิบายกันครับ
เสี่ยงสูงเนี่ยจริงๆสิบสี่วันบุคคลที่ใกล้ๆชิดแต่จริงๆก็เป็นเสี่ยงต่ำแล้วนะครับเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นรอฟังผลก่อนถ้าผลปกตินะคุณก็มาทำงานได้
ถามว่าตรวจคัดกรองโควิดเจ็บไหมลองฟังคำยืนยันจากพี่ๆเพิ่มเติมครับ
มันเป็น feel แบบเคยเหมือน feel เราเวลาแบบมีอาหารขึ้นจมูกไหม
โดนเจาะเลือด คนหลายเทียบกับการโดนเจาะเลือด
อุ้ยเจาะเลือดเจ็บกว่าเจาะเลือดเจ็บกว่าจริงๆตตรงนี้มันเป็นอวัยวะที่คนแค่กลัวเฉยๆ
นิดเดียวฮะเหมือนมันแค่จะสำลักเฉยๆนะครับแต่ว่าเราก็จะได้แบบรู้ด้วยว่าเออมันปลอดภัย
ย้ำนะครับว่าการตรวจคัดกรองโควิดนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ และถ้าถามว่าหากว่าเรามีความเสี่ยงจะไปตรวจที่ไหนแนะนำว่าไปตรวจที่สถานพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์นะครับเช่นผมเป็นพนักงานบริษัทผมมีสิทธิประกันสังคมก็ควรจะไปตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลต้นสังกัดเพราะถ้าหากว่าผมไปตรวจที่คลินิกอื่นๆแล้วปรากฏว่าผมติดโควิด สิบเก้า คราวนี้อาจจะยุ่งยากแล้วครับเพราะว่าไม่มีเตียงรองรับในการดูแลรักษา ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากคนใกล้ชิดของคุณนั้นป่วยโควิด สิบเก้า คุณจะต้อง อย่ากลัว กล้าตรวจ การ์ดอย่าตก ที่สำคัญครับเราต้องอยู่กับมันให้ได้เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ